ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับก็เจอกับลุงตั่นคนบ้านนา ชาแนลอีกเช่นเคยนะครับก็วันนี้นะครับ ก็จะมาวิเคราะห์หวยให้กับพี่น้องรับชมกันเนาะก็ จะเป็นการวิเคราะห์ หวยลาวพัฒนานะครับงวดประจำวันศุกร์เนาะ ศุกร์ที่ 25 กรกฎาคม 68 นะครับ งวดวัน พุธที่ผ่านมาเนาะพุธที่ 23 กรกฎาคมนะครับสูตรที่ลุงตั่นให้ไปก็ เด่นเนาะเด่นนี่มา 4 นะครับ ส่วนชุด 2 ตัวเนาะ2ตัวที่ ลุงตั่นวางให้ก็ <coughs> ลุงตั่นวาง 41 ไว้เนาะปรากฏว่ามา 40 เนาะก็ถือว่าพลาดไปนิดเดียวนะครับ แต่ถ้าพี่น้องสังเกตนะครับตัวเลขในตารางนะครับ ทั้ง2สูตรเนาะ ก็จะมี 40 อยู่ในตารางทั้ง2สูตรเลยเนาะท่านที่จับจุดเพิ่มเติมเนาะก็อาจจะได้โชคกันนะครับยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่โชคดีด้วยก็แล้วกันนะครับ ส่วนงวดประจำวันศุกร์เนาะศุกร์ที่ 25 กรกฎาคม 68 เนาะลักษณะของสูตรจะเป็นยังไงก็ ไปติดตามรับชมกันครับมาดูการวิเคราะห์ หวยลาวพัฒนานะครับงวดวันศุกร์เนาะศุกร์ที่ 25 กรกฎาคม 68 นะครับในการวิเคราะห์สูตรให้กับพี่น้องรับชมในวันนี้เนาะ ลุงตั่นก็ยังใช้ รูปแบบนะครับก็คือการเอา ผลลัพธ์จาก สูตร 2 สูตรเนาะมาเทียบชนกันนะครับเพื่อให้เห็น ความเหมือนความต่างกันเนาะ แล้วค่อยเอามา วิเคราะห์เป็นชุด 3 ตัว 2 ตัวนะครับซึ่งตาม สถิติที่ผ่านมาก็ถือว่าตัวเลขในตารางนะครับเดินดีมาโดยตลอดนะครับ อันดับแรกเนาะ ลุงตั่นก็จะเอาผลลัพธ์มา ลงในตารางกันก่อนนะครับมาดู สูตรเหมือนกัน2ตัวเนาะผลลัพธ์ที่ได้นะครับแถวที่1นะครับ วิเคราะห์ได้4นะครับ แถวที่2เนี่ยได้1นะครับ แถวที่ ขออภัยนะครับ ลุงตั่น เขียนผิดแล้วเนาะขออภัยนะครับไม่ใช่นะ เอาใหม่เนาะ แถวที่1เนาะ วิเคราะห์ได้9นะครับ9เนาะแล้วก็แถวที่2ได้7เนาะ ส่วนแถวที่3ได้1นะครับ ต่อไปเนาะก็จะเอาผลลัพธ์ไปบวกลบ1เนาะ เพื่อที่จะลงในตารางซ้ายขวานะครับ9 9แล้วก็0นะครับตัวนี้ก็จะเป็นฝั่งนี้เป็น8เนาะ7 7แล้วก็8นะครับตัวนี้ก็จะเป็น6เนาะ1 1แล้วก็2นะครับตัวนี้ก็จะเป็น0นะครับ อันนี้ก็คือ สูตรเหมือนกัน2ตัวเนาะทีนี้มาดูเลขกำลังวันนะครับก็จะแบ่งเป็นกลุ่มเลขเด่นเนาะก็จะใช้ตารางข้างบนเนาะในการวางตัวเลขครับส่วนรองลงมาก็จะใช้ แถวที่2นี้เนาะ ตัวเด่นที่มาบ่อยที่สุดนะครับก็จะมี4เนาะ มี4มี5นะครับ แล้วก็0นะครับ รองลงมาก็จะมี2มี2มี7นะครับ นะมี9แล้วก็6นะ <coughs> นี่ก็คือ ตัวเลขที่ได้เนาะจากการวิเคราะห์นะครับจากการสังเกตนะครับตัวที่มี เหมือนกันเนาะใน2ตารางนี้ก็จะมี0นะครับ มี0มี2เนาะ มี6นะครับมี6มี7แล้วก็ <coughs> มี9เนาะ ทีนี้ก็มา ดูเลขเด่นกันเนาะเด่นประจำงวดวันศุกร์ที่25 กรกฎาคมนะครับก็จะมี0นะครับ มี0มี4นะครับมี7นะครับแล้วก็9เนาะ ต่อไปก็จะมา จับชุดนะครับ จับชุดก็คือชุด2ตัวนะครับโดยจะเริ่มจากตัวเลขที่มีลำดับที่น้อยขึ้นไปเนาะ ก็จะมี07นะครับ09เนาะ20 42 47เนาะ59 68 79 80แล้วก็94นะครับ ทีนี้ก็มาดู3ตัวนะครับ 3ตัวก็จะมี0 79เนาะ080 168 459แล้วก็907นะครับ อันนี้ก็เป็น ตัวเลขเนาะที่ได้จากการ เอาวิเคราะห์มาจากผลลัพธ์2ตารางนี้นะครับ พี่น้อง FC ก็มองเนาะมองผลลัพธ์และกลุ่มตัวเลขที่ลุงตั่นวางไว้ให้ ถ้ามีความเห็นแตกต่างจากนี้ก็สามารถจับชุดเพิ่มเติมได้แต่ก็ให้ใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วยที่ให้ไปก็เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจ
จากสูตรนะครับที่ได้รับชมไปเนาะก็
นะครับ
ในการวิเคราะห์ หาผลลัพธ์ หรือว่าการหลักการในการวางตัวเลขนะครับลุงตั่นก็ยังใช้ วิธีการเนาะเทียบ ตัวเลขหรือเทียบผลลัพธ์จาก2กลุ่มเนาะ ก็คือใช้มานานแล้วนะครับสำหรับ ลักษณะของการเทียบแบบนี้เนาะซึ่งตามสถิติที่ผ่านมาเนาะ ตัวเลขที่ได้ในตารางในแต่ละงวดก็เดินดีมาโดยตลอดนะครับเพียงแต่ว่าการดึงตัวเลขมาวางให้กับพี่น้องได้รับชมเนี่ยอาจจะ ไม่ตรงตำแหน่งเนาะแต่ท่านที่มีความเห็นต่างแล้วก็จับชุดเพิ่มเติมนี่ก็อาจจะ โชคดีกันมาอย่างต่อเนื่องกันอยู่นะครับ ก็ ลุ้นต่ออีกงวดก็แล้วกันนะครับท้ายนี้นะครับลุงตั่นก็ขอขอบคุณพี่น้อง FC ที่ ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดเนาะเหมือนเดิมนะครับลุงตั่นฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงตั่นลงให้ได้รับชมกัน เจอกันใหม่คลิปต่อไปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ